สำหรับความเป็นแฟนมาเวลของทั้งคู่เป็นยังไงบ้างสำหรับไบร์ทเป็นไง
ดูเป็นทางการอยู่นะมึงอะ
ครับโอ้ติดตามมานานครับ เราได้ดูตั้งแต่ Iron Man ตั้งแต่แบบอะไรพวก อเวนเจอร์ทุกอย่างจนมาถึงตอนนี้ phase ที่ ห้า แล้วก็ติดตามเหมือนเดิมครับ
อืม
เพราะว่าเนื้อเรื่องมันกำลังเข้มข้นมากๆ แล้วก็กำลังแบบเหมือนขยายจักรวาลใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็ตื่นเต้นมากครับ
เวลาสุดเขาเปิดเปิดตัวตัวอย่างของ Ant-Man and the Wasp อืม
ใช่ Ant-Man the Wasp ใช่ครับ Quantumania ครั้งนี้แบบเวอร์มากคือปกติเราต่อสู้กันในมิติปกติตอนนี้เราเข้าไปสู้กันในมิติควอนตัมเลยก็คือน่าสนใจมากๆว่าแบบเขาจะทำเรื่องราวมาเป็นยังไงครับ
ควอนตัม มันก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆเนาะ เออ
อืม
บิวกิ้นล่ะลูก
ครับ
เราความเป็นแฟนมาเวลของเราเป็นไงบ้าง
ก็จริงๆผมว่าทุกคนแหละหมายว่าเราคนแบบ
อืม
ในในยุคนี้แบบทุกๆคนอะไรเงี้ยน่าจะติดตามหนัง Marvel มานานอะไรเงี้ยหลายปีแล้วผมว่าจริงๆแล้วมาถึง phase ที่ห้าแล้วอะไรเงี้ยผมว่าเราเองก็ตามดูเกือบจะทุกเรื่องมาตลอดอะไรเงี้ยเรื่องไหนที่ไม่ได้ดูก็จะไปตามดูทีหลังอะไรเงี้ยยิ่งตอนนี้แบบมี
ครับ
Disney Plus Hotstar อะไรเงี้ยผมว่าเราเราเติบโตไปพร้อมกับกับ Marvel Universe ด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนมันผูกพันมีความผูกพันอะไรบางอย่างที่พอมีหนัง
ถูกครับ
Marvel มาเราก็ต้องไปอะไรเงี้ย
เปิดเปิด
อืม
phase ใหม่ของทั้งคู่มันว้าวยังไงบ้าง
phase นี้แหละครับ
สำหรับสำหรับ phase นี้
ผมว่าถ้าส่วนตัวผมผมชอบตัวร้ายของ phase นี้ครับก็คือ
อืม
Kang the The Conqueror ผมรู้สึกว่า
Kang the Conqueror
มันน่าสนใจตรงที่เขาเป็นจริงๆเขาเหมือนเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาแต่ว่าเขามีแบบเทคโนโลยีมีความฉลาดที่ทำให้เขาแบบสามารถแบบเอาชนะคนที่เหมือนมีพลังที่ใหญ่กว่าเขาได้เลยครับผมว่ามันเท่ตรงนี้ครับ
อ่า บิวกิ้นนะ
เราเกือบหมดแล้วนะเนี่ย
อ้าวเหรอครับ
ไม่สิไม่สิ
เอาเหรอ
บิวกิ้นล่ะกับความว้าวของ
อะไรนะฮะ
phase นี้มันสำหรับเราเป็นไงบ้าง
ของ phase นี้เหรอผมว่าผมว่าในทุกๆทุกๆการเปลี่ยน phase มันก็จะมีพูดว่าไงอ่ะมีตัวละครใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆอ่ะอย่างผมแบบก็จะตามดู The Marvels อะไรเงี้ยว่าเขาจะมีใครเข้ามาอีกอย่างตะกี้ไบร์ทบอกว่ามี Kang the Conqueror เข้ามาอะไรเงี้ยเรื่องอื่นๆเราก็รู้สึกว่ามันจะมีตัวละครใหม่ๆเข้ามาตัวตัวเก่าออกไปอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นกับทุกสิ่งใหม่ของของ
ครับ
Marvel อยู่
มีที่สุดของใจไหม
ที่สุดของใจอะครับ พี่ชอบพี่ที่สุดเลย
มา ถ่ายไว้ถ่ายไว้
<laughs> โอ้ยกล้องเยอะเลยกล้องเยอะเลย
อันนี้มันโดเรมอนเอา
อ๋อ
หยอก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 
จักรวาลเหรอ
หยอกหยอกต่อต่อต่อบิวกิ้นชอบชอบตัวไหนคะ
โอเคอ่ะต่อ
ชอบตัวไหนนะครับจริงๆถ้าถ้าถ้าตอนนี้ก็ น่าจะชอบ
แกกัดกันเองด้วยแหละ
Nick Fury ครับ
อ๋อ
กูว่า
รอดู Secret Invasion ใช่
Nick Fury
อาตามน้องไบร์ทล่ะคะชอบชอบคนไหน
ผม จริงๆตัวชอบพี่ด้วยเหรอ
อ่า
ช็อต feel แล้วกู
พี่แจ๊ดพี่แจ๊ดชอบพี่แจ๊ด
ไม่แบบว่า
คืออวตาร
คือคือตัวที่ชอบที่สุดอะคือเหมือนเขาไม่ได้ไม่อยู่แล้วคือ Iron Man คือเป็นเป็นฮีโร่ในดวงใจผมครับใช่ครับแต่ถ้าเอาที่ยังที่ยังแบบ
อ๋อ
อยู่ในอยู่ในตอนนี้อยู่ก็ชอบ โลกิแล้วกันครับโล
อ่
โอ
กิ
้
ใช่เท่เท่
า
มีความร้ายมีความทรงอย่างแบด
เออนิดนึง
อืมส่วนแบดเหรอ
ก็จะบอย
อ่ะ
อาฝากถึงโปรเจกต์ของ
รอบนี้
Marvel Studio กันบ้าง
ครับก็
เปิดเฟซแล้ว
ก็สำหรับ phase นี้นะครับผมในปีนี้เนี่ยทาง Marvel ก็จะมีหนังทั้งหมด สาม เรื่องนะครับผมก็จะมีเอ่อ
ครับ
Ant-Man and the Wasp Quantumania นะครับแล้วก็จะมีอ่า
ครับ
The Marvels แล้วก็ Guardians of the Galaxy Volume สามนะครับซีรีส์ไหนพี่ไบร์ท
ใช่ครับ ครับผมส่วนสำหรับ Original Series อ่าสายเต้น
อ่ามาไป
อ่าครับผมสำหรับ
ไป
Original Series นะครับก็มีทั้งหมด สอง เรื่องในปีนี้ครับผมสามารถรับชมได้ทาง
เออ
Disney Plus Hotstar นะครับก็จะมีโลกิสองครับผมแล้วก็เราก็จะมีอ่า Secret Invasion แบบที่บิวกิ้นบอกว่าอยากดูครับผมตัวนำเป็น
ครับผม
Nick Fury ด้วยอยากให้ติดตามกันครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อย่า